มาเด้อจ้า กินผลไม้แซ่บๆ มันคือส้ม ไม่ได้ถามเขาหรอกว่ามันสายพันธุ์อะไร เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะว่ามันสายพันธุ์อะไร ตอนกินนี่แหละค่ะ ก็จะได้รู้เลย ว่ามันสายพันธุ์อะไร เท่าที่รู้เด้อ มีส้มเขียวหวาน แล้วก็สายน้ำผึ้ง ดูสภาพเปลือก เงางาม ไม่ตะกุกตะกัก มันน่าจะเป็นสายน้ำผึ้งนะ แต่เราต้องชิมรสชาติว่ามันสายน้ำผึ้งหรือเปล่า ชิมดูแล้วมันเปรี้ยว <laughs> มันเปรี้ยว มันไม่จืด มันไม่หวาน เท่าที่รู้คือว่ามันเปรี้ยว ถ้าจืดก็จะส้มเขียวหวาน ถ้าหวานก็จะสายน้ำผึ้ง แต่อันนี้มันเปรี้ยว ก็เลยไม่รู้เลยว่ามันสายพันธุ์ไหน มันคือส้มก็แล้วกัน เปรี้ยวด้วยจ้ะ เปรี้ยวมากๆ สมชื่ออยู่ดอก มันเป็นส้ม มันชื่อว่าส้ม สมชื่อมันอยู่ ส้มอีหลี อืม แต่มันก็แซ่บนะคะ